อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
เมย์อรวรรณสาปลื้มเรามากติดตามผลงานเราตั้งแต่เรื่องแรก
ใครอะครับ
เมย์นักแสดงช่องเจ็ดอะครับ เมย์บัณฑิตา
เมย์ บัณฑิตา
เขาปลื้มเรามากจนถึงขั้นตัดต่อรูปเราคู่กับเขาลงอินสตาแกรมเลยรู้สึกไงบ้างครับ
ครับ ก็ดีครับผม มีคนชอบก็ดีครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ
เผยว่าเคนเป็นสเปคด้วยอะค่ะ
อืม อ่า
ครับ ก็ดีครับผม มีคนชอบก็ดีครับ
อืม
<chuckles>
เหมือนงงๆไหม
มีโอกาสได้เจอกันบ้างไหมครับ
ไม่รู้จักครับ ไม่ได้เจอเลยครับผม
อืมเขาตรงสเปคเราบ้างไหมครับ
เอ่อ เดี๋ยวขอเห็นรูปก่อนดีกว่า <chuckles>
เออเอาอย่างแล้วช่วงนี้มีอัปเดตผลงานอะไรบ้างอะคะเคน
ก็มีละครเรื่องลูกทาสครับผม ก็เดี๋ยวอีกสักพักคงเปิดกล้องครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งต่อจากลูกทาสครับ
อ่า
อืม
อย่างตัวแรงเงาสองอะครับที่จอยเขาออกบอกว่าเออผู้กำผู้ประพันธ์เริ่มเขียนบทแล้วเราเคยมีการติดต่อมาทางเราหรือยังครับ
มีกระแส อ่า
เอ่อ ยังบอกไม่ได้ครับผม อันนี้เป็นความลับ
แต่ว่าอาจจะมีสิทธิ์ได้เห็นภาคสองแน่นอน
<chuckles> เอ่อ อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆครับผม ขอโทษที <chuckles> งานหนังนะครับ ก็ เอ่อ รอดูไปสักพักแล้วกันครับผม อันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวน่าจะเปิดลูกทาสก่อนนะครับ
อ่า
อืม ตอนนี้เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างครับคุณ
ก็ตอนนี้ก็ดีครับ เรื่อยๆ ชิวๆครับผม
โสดเหรอคะ
อืม
โสดครับ
กับสาวเดียเป็นไงบ้างครับตอนนี้
เหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
มีจะมีโอกาสพัฒนามากขึ้นไหมคะความสัมพันธ์
ก็คงไม่อะครับผม ไม่มีครับผม
วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมามีให้ของขวัญอะไรกันบ้างไหมคะ
เอ่อ มีซื้อกระเป๋าให้แม่ครับผม อยู่ฝรั่งเศสครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว